แต่ว่าขอน้ำเนี่ย ขอน้ำแกงเลย มา คำแรก คำแรก ชิมก่อน แต่ว่าลองชิมดูมันก็นัวแซ่บแล้วนะ แต่ว่าต้องกินกับข้าว นี่เพิ่งออกมาจากเตาเลยเนี่ย ร้อนๆ เลยเนี่ย อร่อยจริงๆ อารีฟไม่โกหก อร่อยจริงๆ <coughs> พริกเผ็ดมาก พริกหยวกเผ็ดมาก
Chili?
Chili so much. อารีฟห้ามกินเลย มันเผ็ดมาก